ดีโอเลยก็แล้วกันเนาะค่ะ จ้ะ เป็นไม้จอมนะคะไม้จอมไม้จอมนี่คือว่าอุ้ยลมแรง ไม้จอมคือไม้ ต้นแม่ที่เราตัดหัวออกไปผ่านะคะ คือเสร็จแล้วเขาก็จะมี โอกาสมีหัวเร็วกว่าไม้ที่เราผ่า ไม่เกิน3 เดือน ไม่เกิน3 เดือน ก็ผ่าหัวใหม่ได้อีก ในนี้มี3 ต้น กับอีก1 ลูก ที่1 ลูกที่ขึ้นมาเพราะว่าจอมเขาน่ะจะมีเขี้ยวอยู่แล้วแล้วเขาก็จะขยายพันธุ์เป็นไม้กอใหญ่เร็วมากเร็วมากกว่าไม้หัวอีกนะคะ ที่รู้นี่เพราะว่าศึกษาแล้วทำเองรู้ค่ะ ไม่ใช่ว่ารู้มาจากใครเนาะ อันนี้คือ รู้เองถึงตอบบอกถูก เนาะเป็นวิดีโอเลยแล้วกันไม่เป็นภาพนิ่ง จ้ะ เพราะว่าแม่ค้าอยากขายแบบ ให้สบายใจทั้งคนรับและคนส่งเนาะ คือเต็มใจรับแม่ค้าก็ปล่อยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะที่พูดอะไรไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยนะ ก็คือแม่ค้าเป็นคนตรง <laughs> นะ ตรงเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ